มาขอกินนี่ล่ะแม่ง ตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะนี่ ตัวแม่บ่ พุ้นน่ะแล่นนำก้น มา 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 บักหล่ามา กินข้าว แจกอาหารหมาจรครับมื้อนี้ พอดีข้าวเหลือ เออ คือเฮ็ดเป็นแท้พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อย่ากัดกันเด้อ อย่ากัดกันเด้อ คนละกองลูก คนละกอง เออ เอากิน กิน กิน มันใกล้กันโพดบ่ นี่เพิ่นนี่ได้ตอนใหญ่วะ กินบ่เป็นแม่งตอนใหญ่
เป็น
โอ้ มันหิวอยู่นี่ อย่าแย่งกัน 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 ค่อยๆ กิน อย่าแย่งกัน เอาพุ้น พุ้น พุ้น ไปกินพุ้น เบิดแล้วลูก เบิดแล้ว เบิดแล้ว เอาแบ่งมาให้อยู่โลตัสนำ แบ่งไปโลตัสนำ แบ่งไปโลตัสนำ ไปแล้ว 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 บ๊ายบาย ไปโลตัสแล้ว ไปแล้ว พุ้น ไปกินอยู่พุ้น ไปพุ้น พุ้น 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 นำรางไป ไป ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว